มาแล้วมาแล้วโอ้นี่ กดอีกแล้ว แดงแล้วครับนี่ นี่นะครับทุกคน ลูกปลานิลก็จะตัวประมาณนิ้วชี้นิ้วก้อยนี่แหละครับ นี่ครับตัวที่สวยนะครับ วันนี้มาเก็บเบ็ดเหยื่อลูกปลานิลนะครับทุกคน ลูกปลานิลสองถุงเหมือนเดิมครับ จะได้หรือไม่ได้มาลุ้นนะครับวันนี้ วันนี้จะลงเอาปลาแดงนะครับจะได้ปลาแดงกี่ตัวมาดูครับ จะหมานหรือไม่หมานนะครับวันนี้ อีกตัวนะครับทุกคน น่าจะเป็นปลากดครับ กดอีกแล้ว กดเหลืองนะครับ โอ้โหนี่ก็ปลากดครับทุกคน นี่ครับปลากดไปที่สวยนะครับ อีกตัวแล้วทุกคน มาแล้วตัวนี้ครับ ใช่ปลาแดงที่เราตามหาหรือเปล่าครับทุกคน แดงหรือปลากด ไหน โอ้ยปลาตะโกครับ โอ้ดึงแสลงเลย มีข้างล่างอีกตัวนะครับเนี่ย ล่างตัวใหญ่นะครับ โอ้นี่น่าจะเป็นปลาแดงครับทุกคน มาแล้วมาแล้วโอ้นี่ นี่ครับเจอแล้ว ปลาที่เราตามหากันนะครับ โอ้นี่ครับกินใกล้ๆกันมีไม้ตัวนะครับทุกคน โอ้ยนี่ปลากดครับ กดครับทุกคน นี่มีอีกแล้วครับมีอีก โอ้กินใกล้ๆกันเลยครับตรงนี้ โอ้น่าจะเป็นปลากดครับ แดงหรือปลากด แดงหรือปลากดครับ กดครับทุกคน สวยๆนะครับนี่ โอ้นี่ก็ปลากดครับ มาเรื่อยๆนะปลากด กดอีกแล้วครับ กดอีกแล้วครับ โอ้ปลาแดงครับทุกคน ตายครับยังมีข้างล่างตัวครับเนี่ย ปลาอะไรครับ โอ้นี่ปลากด กินนานเกินเนี่ยสายหยิกหมดแล้ว นี่มาอีกแล้วครับปลากดครับ กดเหลืองครับนี่ แดงครับ แดงแล้วครับนี่ แดงจิ๋ว มาแล้วตัวนี้ โอ้ปลาแดงใหญ่ครับปลาแดงใหญ่ โอ้โห ตัวแค่นี้แหละครับไม่ใหญ่หรอกครับ มาแล้วครับตัวนี้ โอ้นี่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  มาแล้วตัวนี้สวยครับ นี่ แดงเรามาเรื่อยๆแล้ว ตัวแล้วทุกคน ใกล้ๆหินเลยครับ มาเลยครับ โอ้ปลาแดงปลาแดงครับนี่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  มาแล้ว นี่มาอีกตัวแล้วครับมีข้างหลังอีกตัวนะครับนี่ โอ้นี่ปลากดครับ นี่ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ ปลากดครับทุกคน น่าจะเป็นปลากดครับตัวนี้ โอ้นี่ครับ กดอีกแล้วครับ ปลาแดงแล้วก็มาปลากดนะครับทุกคน สวย ครับกินใกล้ๆกันแล้วมาอีกตัวนะครับ โอ้ปลากดครับทุกคน คู่เลยสองตัว มาอีกตัวแล้วครับทุกคน โอ้ปลากดเหลืองครับ นี่ กดเหลืองครับปลากดเหลือง นี่ครับ นี่นะครับถ้าปลากินนานสายก็จะพันอย่างเงี้ยครับเราต้องตัดทิ้งเลยครับสายเอ็น เพราะว่าเราเปลี่ยนตลอดครับสายเบ็ด มาอีกแล้วครับทุกคน ปลาอะไรครับตัวนี้ โอ้นี่ครับปลาแดงครับทุกคน นี่ เราวันนี้เราเจอนะครับปลาแดงตามหาปลาแดงก็เจออยู่ครับวันนี้ กดครับทุกคน กดนะครับ มาแล้วครับทุกคน มาแล้วครับตัวนี้ มาลุ้นมาลุ้น โอ้ปลาแดงครับปลาแดง ปลาแดงรู้ว่าปลาเนื้ออ่อนนะครับเนี่ยครับ แต่ที่เขื่อนเขามักจะเรียกปลาแดงนะครับทุกคน มาแล้วครับ โอ้ปลาแดงแล้วครับทุกคน นี่เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมาเรื่อยๆอีกแล้ว ครับก็หมดแล้วนะครับทุกคนเหยื่อลูกปลานิลสองถุงเรานะครับวันนี้ นี่ครับถึงขวดหัวดองดองสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะได้ปลาแดงกี่ตัววันนี้ เหยื่อลูกปลานิลสองถุงเรานะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานครับทุกคน ผลงานเหยื่อลูกปลานิลสองถุงเราเนี่ยครับวันนี้ก็เจอนะครับปลาแดงตามเจออยู่นะครับนี่ เก้าตัวนะครับทุกคน แล้วก็ปลากดนะครับ ปลากดปลาตะโกกมีปลาตะโกกปนมาสองสามตัวครับ นี่วันนี้เราตามจนเจอแล้วปลาแดงครับเริ่มกินแล้วนะครับ เก้าตัวที่สวยแล้วทุกคน ก็ยังพอได้อยู่นะครับวันนี้สวยงามครับ